นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยิ่งรักยิ่งแค้น ภาค 2 แต่งโดย Anutta ตอนที่ 18 เขาไม่รู้ตัวว่าหลังจากวันนั้นเขาก็เริ่มสนใจลูกน้องของตนเอง ทั้งที่เคยปฏิญาณตนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกน้องของตนเองแต่พอรู้ตัวอีกทีเขาก็หาเวลาว่าง พาแก้มไปฝากเงินแทบทุกวัน เผลอส่งสายตามองเธออย่างเปิดเผย และเริ่ม ไปหาพรพิมลน้อยลง เขาหาข้ออ้างสารพัดว่าไม่ว่างทั้งที่ว่าง และมักพาแก้มไปช้อปปิ้ง หาข้ออ้างพาไปซื้อของให้พี่สะใภ้ จนพี่สะใภ้รอกินหัวคิวแบบอิ่มแปร่ แม้ว่าแก้มอยากจะถามเขา ว่าเขาจะเสียเวลาพาเธอไปธนาคารทำไมแทบทุกวัน แต่เพราะชอบที่เขาเริ่มชวนเธอคุยมากขึ้น และเริ่มมองเธอมากกว่าจะมองเมิน พอเขาจ้องตาเธอนานเข้าก็กลายเป็นเธอเสียเองที่อายจนต้องปลายตาหันไปทางอื่น กินนี่ไหม เขาชี้ไปที่ร้านขนมปัง มันราคาถูกแถมยังอร่อย เธอชอบขนมปังไส้หมูหยองร้านนี้ที่สุด มันขายอยู่หน้าโรงหนัง พอซื้อขนมปังแล้ว เธอก็หันไปเห็นโปรแกรมหนังที่กำลังเข้าใหม่ มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์ ของฮอลลีวูดที่เธอชอบดู เปิดฉายจริงอีก2 วัน ชอบหรอ เขาดูตามจากสายตาของเธอ เธอจึงพยักหน้า ว่าจะชวนฝนมาดูค่ะ แต่คงต้องรอ มาดูกับผมสิ ผมว่าง เขาเอ่ยปากชวนทันที เธอจึงหันไปมองเขา จะดีหรอคะ หมายถึง แฟนคุณเขาคงอยากมาดูกับคุณมากกว่า เขาหันมามองเธอตรงๆ ใครคือแฟนผม เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะตอบอย่างอึกอัก ก็คุณหวาน คุณพาเธอมาพบพวกเรา เขาพ่นลมออกจากจมูกก่อนจะยิ้มมุมปาก ผมจำได้ว่า ผมแนะนำกับเธอว่าเป็นเพื่อน เขาจงใจก้มลงสบตาเธอ เป็นเพื่อนที่นอนเตียงเดียวกันหรือเปล่าคะ เขาถึงกับอ้าปากค้าง แก้มถามเขาชนิดไม่เกรงใจ เพราะเธอแน่ใจว่าระหว่างเขากับหวานต้องมีอะไรมากกว่านั้น เธอไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะจีบเธอได้อย่างไร แต่อีกใจมันก็อดคิดไม่ได้ เพราะไม่อยากเป็นมือที่สามระหว่างเขากับพรพิมล ที่กล้าถามแบบนี้เพราะหึงผมหรือเปล่า พอเจอคำถามแบบตรงๆเข้าให้บ้าง ก็ทำให้เธอหุบปาก พูดตอบเขาไม่ถูก เขายิ้มมุมปากก่อนจะส่ายหน้าอย่างไร้สาระ มันก็จริงอยู่ ผมมีอะไรกับหวาน แต่ผมกับหวานเราตกลงกันว่าจะแค่หาความสนุก เขาจงใจจ้องมาที่ดวงตาคู่สวย ที่ยังจ้องเขาก่อนจะหลบตาไปเองด้วยความจนใจ อ๋อ เหรอคะ เขาหัวเราะ ไม่เห็นหรือไงว่าหวานเป็นเพื่อนของพิเชษฐ์ พวกเขามีความหลังต่อกัน อ๋อ พูดแล้วก็อย่าเอาไปพูดต่อ ผมไม่อยากให้ฝนรู้ว่าเขาเคยคบกันเมื่อตอนยังเรียน มาเลิกกันช่วงมหาวิทยาลัย จบกันไม่ดีเท่าไหร่ เธอก็แค่อยากขอโทษพิเชษฐ์ คำพูดของเขาทำให้หญิงสาวย้อนคิดมาถึงตอนที่เชษฐ์วิรุธอยู่กับพรพิมลตามลำพังที่โต๊ะซุกี้นั่น ก่อนที่เธอจะขอตัวกลับไปด้วยเหตุผลแปลกๆ เธอถึงกับหันมาหาเขาอีกครั้ง เพื่อหาคำตอบ เธอร้องไห้หนักมาก ผมก็แค่พาเธอกลับบ้านพอใจหรือยัง แก้มกระพริบตาปริบๆแต่ความแปลกใจเรื่องนั้นก็ยังไม่เท่าความแปลกใจที่ว่าทำไมเขาถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เธอฟังได้ล่ะ และทำไมเขาต้องอธิบาย แล้วทำไมเขาถึงหาว่าเธอหึงเขา หรือเขามองออกว่าเธอมีใจให้เขากันล่ะ เธอสวยมากเลยนะคะ เธอพูดอย่างเลื่อนลอย แต่เขายักไหล่ สเปคพี่ชายผมขาวอวบ เธอหันขวับกลับมาจ้องเขา แล้วสเปคของคุณล่ะ เธอจ้องตาเขาอย่างอยากรู้จริงๆ เขาสบตาเธอก่อนที่จะยิ้มมุมปากก่อนจะมองไปที่ตัวเธอตั้งแต่ใบหน้าจรดเท้า วันนี้แม้ว่าเธอจะสวมเสื้อสีม่วงกับกางเกงสีขาวแบบสกินนี่ แต่เขาก็มองว่าเธอน่ารักไปอีกแบบ ผมชอบสาวอึมๆ เต็มไม้เต็มมือดี อีตาบ้านี่มันเพลย์บอยตัวพ่อจริงๆ เธอบิดปากนิดๆ เน้นสวยหรือเปล่าคะ เขาหัวเราะ จะรู้ไปทำไม จะสมัครตัวเป็นแฟนผมหรือไง คราวนี้เธอก็เลยออกจะเขิน ก่อนจะหันหลังแล้วเดินหนีเขาไป เดี๋ยวก่อนสิ เขาเรียกเธอ เธอก็ไม่ยอมหัน จนเขาแค่ จนเขาต้องเดินตามมาจนถึงประตูก่อนจะข้ามถนน แต่อยู่ๆก็มีรถเด็กแว้นขับเร็วจนเกือบจะชนคนที่ข้ามถนนไม่มองทาง นี่คุณ เขาคว้ามือเธอหลบมอเตอร์ไซค์เด็กแว้น ไม่รู้ตัวเลยว่าแรงดึงนั้นทำให้สาวร่างอวบเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดแกร่งของเขาโดยไม่รู้ตัว เสียงมอเตอร์ไซค์เฉียดเธอไปนิดเดียว มอไซค์นะเจ๊ ไม่ใช่อุปสรรคจะได้มีเอาไว้พุ่งชน ไอเด็กเวรมันว่าเธอก่อนที่มันจะแว้นหนี เพราะคนตัวโตที่เพิ่งจะช่วยเจ๊เท้าโต ส่วนมันก็แค่ตัวผอมๆบางๆ กลัวจะเจ็บจึงรีบขับหนีไป ทำเอาเธอทำอะไรไม่ถูก เพราะเขายังไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆ ระวังบ้างสิคุณ เห็นไหมไอเด็กเวรนั้นมันว่าคุณแล้ว เธอทำปากยื่นก่อนจะผลักเขา แก้มนวลร้อนผะผ่าว เพราะเขาไม่ยอมปล่อย เขาจับข้อมือเธอไว้ ก่อนจะหยุดยืนรอรถ แล้วจูงมือพาเธอเดินข้ามไปยังที่จอดรถ เขาเปิดประตูรถฝั่งของเธอ รอให้เธอปีนขึ้นไปบนรถแล้วจึงปิดประตูรถให้ แก้มทำปากยื่น แก้มนวลถึงกับร้อนผาวๆจนต้องเอามืออังแก้มตอนที่เขาไม่เห็น ไม่อยากให้เขารู้หรอกว่าเธอน่ะเขินจะแย่ ตอนที่เธออยู่ในอ้อมอกเขาน่ะ ตัวเขาทั้งอุ่นทั้งหอมทั้งแข็ง คนหวั่นไหวหัวใจเต้นแรง แม้ไม่คิดว่าเขาจะสนใจเธอ แต่ใจมันแค่หวิววิว เพราะกลัวว่าเธอจะรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งที่เขาไม่รู้สึกอะไรกับเธอเลย และเมื่อทั้งคู่กลับมาที่บ้าน ภัสสรก็ยิ้มอย่างรู้ทัน อย่างน้อยแผนของเธอก็สำเร็จไปได้ส่วนหนึ่ง ณัฐวริศจ้องมองเธอ เมื่อเธอเอาแต่ยิ้มเจ้าเล่ห์รู้ทัน เขาจึงดีดหน้าผากเธอก่อนจะทำหน้าหยอกเอินกับหลานที่อ้าแขนหาเขา ส่วนแก้มทำหน้าไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะดันนึกถึงเรื่องของพรพิมลที่เคยเป็นแฟนกับเชษฐ์วิรุธ แต่ณัฐวริศตัดสินใจพูดตัดบทออกมาบางเรื่อง แก้มเขาอยากดูหนังฟอร์มยักษ์ แต่พี่คิดว่าฝนคงไม่ว่าง พี่ก็เลยว่าจะดูกับแก้ม เขาพูดเรื่อยๆ จนน้ำฝนอ้าปากค้างกับคนขี้ตู่หาว่าเธอไม่ว่าง ทั้งที่เธอก็อยากดูหนังเรื่องนั้นเหมือนกัน แล้วเธอต้องตอบว่าไงล่ะ จะเป็นก้างชิ้นโตดีไหมไอ้พี่นัทบ้า นั่นสิแก้ม เราไม่ว่างต้องเลี้ยงลูก ตัวไปดูกับพี่นัทนั่นแหละ แต่เราอยากได้ของที่ระลึกจากหนัง อย่าลืมซื้อมาฝากเราด้วยล่ะ เธอตอบยิ้มยิ้ม แก้มทำหน้าไม่ถูกส่วนณัฐวดิศแทบจะทุบคนพูดเพราะของที่ระลึกจากหนังน่ะ มันไม่ใช่ราคา100-200นะ ยีแสบเอ้ย ได้คืบจะเอาศอก จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้นภาค2เนาะ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่า โฆษณาอะไรก็ไม่รู้ที่อุปสรรคมีไว้พุ่งชน เดี๋ยวจะไม่ทันมุกตา บางทีมันก็นึกอะไรไม่ออกนะคะ ก็เลย นึกได้ก็เขียนเนาะ ก็อย่างว่าแหละ ปากกามอยู่ในมือตานี่ เขียนแล้วก็ต้องอธิบายให้เข้าใจด้วยเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมเนาะ รับชมรับฟังถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็ <coughs> อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาขออภัยนะ 3 ตอนวันนี้ที่ตาอ่านไปทั้งหมดมีแต่เด็กแว้นนะคะ มันก็เลยมีเสียงรถเข้ามานะ นอกจากเสียงฝน อุตส่าห์รอให้ฝนหยุดตกนะ แต่ก็ไม่พ้นเรื่องเด็กแว้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ตายังฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องผู้สนับสนุนเนาะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองบ้างนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ